สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ และผมอิฐพิชชาญเจือสุวรรณนะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพ การดูแลสุขภาพไม่ได้หมายถึงโรคภัยไข้เจ็บเท่านั้น ยังรวมถึงการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ สิ่งที่เราไม่คาดคิดอีกด้วยนะครับ ซึ่งในช่วงวันหยุดยาวๆ หรือในช่วงที่มีการจราจรคับคั่ง เราจะเห็นการทำงานของหน่วยกู้ชีพฉุกเฉินทำงานกันตลอดเวลาเลยล่ะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็อยู่ในอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้เราจะมาติดตามการทำงานของหน่วยกู้ชีพฉุกเฉินกัน เขาจะมีวิธีการเรียนรู้ มีวิธีการฝึกฝน มีวิธีฟื้นฟูตนเองอย่างไรนะครับ เพื่อให้ไปปฏิบัติงานจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีสตินะครับ และเกิดความชำนาญอยู่ตลอดเวลาครับ วันนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันเลยครับ
กว่า 3 ทศวรรษแห่งการพัฒนา จากมาตรฐาน ISO 9002 สู่มาตรฐาน HA
ที่นี่โรงพยาบาลของเรา
เรายังคงมุ่งหน้าต่อไปสู่ Thailand Quality Award
ที่นี่โรงพยาบาลของเรา
ด้วยสำนึกในน้ำพระทัยอันเปี่ยมล้น เรายังคงเดินหน้าอย่างเต็มกำลัง โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช โรงพยาบาลชุมชนต้นแบบเพื่อคนไทย
เสียงร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวด ซ้ำแล้วซ้ำเล่าของเหล่าบรรดาสิงห์มอเตอร์ไซค์บนท้องถนน นับเป็นภาพชินตา และนับวันจะมีแนวโน้มมากขึ้น จะด้วยความคึกคะนอง ความประมาท ดื่มสุรา ย่อมนำมาซึ่งความสูญเสียที่มิอาจเรียกคืนได้ แม้หลายหน่วยงานจะออกรณรงค์เตือนอันตรายจากการขับขี่ก็ตาม อย่างที่อำเภอเดชอุดม ช่วง 4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม นับเป็นช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุด ที่มีการสัญจรแออัด ยิ่งทำให้ง่ายต่อการเกิดอุบัติเหตุ ทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม จึงได้มีการวางแผนรองรับอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น ด้วยทีมแพทย์ฉุกเฉินระดับสูง ที่มีความสามารถช่วยเหลือชีวิต ณ จุดเกิดเหตุให้รอดปลอดภัย โดยทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ชีพฉุกเฉินในการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุและการส่งต่อผู้ป่วยได้อย่างถูกวิธี รวดเร็ว เพื่อลดการพิการและเสียชีวิต จนได้รับรางวัลระดับจังหวัดและระดับเขตมาแล้วครับ
4.5 ครับกระดูกสันหลังบิดเนี่ยนะครับ อันนี้ดีกว่า ภายนอกครับเลือดภายในก็ได้ หรือว่าเป็นอาการเลือดออกภายนอกก็ได้
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ภายในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมแล้วนะครับ
คนไข้ก็อาจจะเวลาเสียเลือด
นี่ถือว่าเป็นขั้นตอนแรกเลยนะครับของการที่จะออกไปช่วยผู้ป่วย
ร่วมกับมีภาวะแทรกซ้อนเนี่ยคือมีการไข้
ที่เกิดอุบัติเหตุในเรื่องของต่างๆนะครับที่เราอาจจะไม่คาดคิดมาก่อนนะครับ
ครับหรือว่า เสียเลือดจนทำให้ขาดสารน้ำต่างๆถ้าบริเวณที่เกิดเหตุ
เป็นการ ฝึกอบรมการฟื้นฟู ซึ่งต้องบอกว่า
เยอะ
พี่ๆที่อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นพี่ๆที่เคยออกไปปฏิบัติงานจริงแล้วครับ
ขึ้นมาได้อวัยวะรอบๆการ
ไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่เกิดอุบัติเหตุมาแล้ว แต่วันนี้ครับต้องมาทบทวนกัน
อาการที่ตรวจพบ
ต้องมาศึกษา ต้องมาเรียนรู้เพิ่มเติมครับเพื่อให้ออกไปปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างชำนาญ
อันที่หนึ่งคือเรื่องของการ ครับ
แล้วก็มีสตินะครับออกไปช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
นอกจากเลือดออก บวม ก็มีเลือดออก
ตอนนี้เขาก็กำลังฝึกอบรมกันอยู่ไปติดตามกันดีกว่าครับว่าเขาจะต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมกันอีกบ้างครับ
ได้ ในบางครั้งเวลาเราคุยคนไข้เราไม่ได้ยิน
ไปกันครับ
ไม่มา หรือบางทีก็ธรรมดาจนการแตกแล้วมีการดึงขึ้นเนี้ยจะอันตรายต่อกระโหลกศีรษะต่อตัวสะบักแน่นอนอันนี้หักชัดเจนนะก็อย่างที่บอกครับว่าหลักการเดียวกันก็คือกระดูกหักเราก็คือ ว่าอันนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุนะครับอันนี้มันเป็นแค่การอักเสบธรรมดา
ตอนนี้เจ้าหน้าที่อาสากู้ชีพฉุกเฉินตั้งใจฟังเป็นอย่างมากครับ
การรักษา ประคบเย็นไว้นะครับลดการบวมลดการอักเสบ
เพื่อต้องการเรียนรู้
ได้
วิธีการต่างๆ ให้ถูกต้องครับ
เนี่ยเป็นตัวอย่างเป็นข้อที่มัน
หลังจากนั้น ทำการฝึกฝนชำนาญออกไปปฏิบัติหน้าที่จริงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
ก็สรุปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกระดูก
เดี๋ยวรอให้คุณหมอเนี่ยนะครับ
ในกรณีที่เราเจอการ
บรรยายเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณหมอแบบใกล้ชิดเลยดีกว่าครับ
การ ต้องหยุดทำให้บริเวณนั้นไม่มีการเคลื่อนมือนะครับกับข้อที่มันเป็นข้อต่อที่ไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเนี่ยข้อของกระดูกสันหลังต่างๆนะครับ
ตอนนี้คุณหมอก็อบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็อยู่กับคุณหมอพนัสบดีลิ่มลิขิตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ได้อยู่แบบใกล้ชิดแล้ว เมื่อสักครู่นี้ไปอบรมเป็นยังไงบ้างครับรุ่นนี้น่ารักไม่เรียบร้อยไม่ดื้อไม่ซน
<chuckles> ใช่ครับ ครับ ก็ปกติจริงๆเราจะมีการอบรมอยู่เรื่อยๆนะครับอย่างรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่แล้วแต่ว่าเป็นการทบทวนความรู้เป็นการอบรมเพื่อทบทวนการบริการการแพทย์ฉุกเฉินของเรานะครับก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เด็กละทำงานมานานแล้วล่ะแต่ว่าทบทวนเพื่อตอกย้ำความรู้ให้มันให้เข้าใจได้มากขึ้น
ครับ อ๋อ ครับ อืม ครับผม ครับ แบบนี้เนี่ยก็จะทบทวนความรู้กัน
ครับ
บ่อยๆไหมครับระยะเวลาแบบไหนครับ
ก็ เราก็จะมีการจัดเรื่อยๆครับโดยเฉลี่ยก็อาจจะประมาณปีละครั้ง
อืม
แล้วก็แบ่งเป็นบุคลากรหลายๆรุ่นตั้งแต่เป็นพวกอาสาทั่วไป
ครับ อืม
จนถึงระดับปฏิบัติงานจริงทั้งหมดครับ
ครับผมแล้วสำหรับผู้ที่ไม่เคยเรียนรู้ไม่เคยฝึกฝนเลยแต่ต้องการจะมาเป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ชีพฉุกเฉิน
ครับ ก็ทำได้ครับอันดับแรกเลยก็คือมีจิตใจก่อนที่อยากจะช่วยเหลือผู้อื่นนะครับพร้อมจะช่วยแล้วก็
ครับ ครับ พร้อม
ในทางโรงพยาบาลเองเนี่ยจะสนับสนุนในด้านของวิชาการและการอบรม
ครับ อืม
นะครับเราก็อาจจะไปพูดคุยเบื้องต้นส่วนใหญ่ก็จะผ่านทางมูลนิธิต่างๆที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยนะครับก็จะจำกัดนิดนึงก็ต้องมีอายุเกิน18ปีขึ้นไปนะครับมีวุฒิภาวะมากพอแล้วก็มีจิตใจที่อยากช่วยคนไข้
ครับ ครับ ครับผม
ครับ
และมีเวลานะครับในการมาฝึกอบรมเพราะว่าการฝึกอบรมแบบนี้สำคัญไหมครับคุณหมอ
ใช่ สำคัญมากครับก็คือ การช่วยเหลือคนไข้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีหลักวิชาการที่ถูกต้องไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเหตุที่เขาเรียกว่าเหมือนหวังดีประสงค์ร้ายอะครับคือเราอยากจะช่วยแต่ช่วยไม่เป็นนอกจากจะทำให้เขาไม่ได้ช่วยอะไรแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เขาบาดเจ็บมากขึ้นบางคนอาจจะพิการถาวรนะครับหรือบางคนอาจจะเสียชีวิตได้เลย
อืม ครับ อืม ครับ โอ้ ครับ เหมือนกับไปซ้ำเติมเขาอีก
นะครับ ใช่ครับ
นะครับเขาบาดเจ็บอยู่แล้วไอ้ตัวเราเนี่ยหวังดีอยากจะเข้าไปช่วยเขา
ใช่ ครับ
แต่เราอาจจะช่วยไม่ถูกวิธีแบบนั้นใช่ไหมครับ
ถูกครับ ใช่ครับ
จึงทำให้เขาอาจจะอาการหนักกว่าเดิม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้การอบรมแน่นอนครับเมื่อสักครู่นี้ผมแอบฟังคุณหมอนะครับนั่งฟังเลยแหละคุณหมอก็บอกว่ามันจะมีอุบัติเหตุต่างๆที่จะเกิดขึ้น
ใช่ครับ ครับ
นะครับก่อให้เกิดสิ่งต่างๆมากมายเลยอันตราย นะครับแล้วนอกเหนือจากทฤษฎีที่เราได้เรียนรู้กันไปปฏิบัติจะมีการทำอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ ครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวหลังจากการบรรยายจบทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะเป็นภาคปฏิบัตินะครับวันนี้เราจะเน้นใน3ส่วนอันที่1ก็คือเรื่องของการช่วยกู้ชีพนะครับเรียกว่าเป็นการ
ครับ อืม ครับ
ช่วยปั๊มหัวใจนะครับเป็นการกู้ชีพอย่างหนึ่งนะครับอันที่2ที่สำคัญก็คือเรื่องของการเคลื่อนย้ายอย่างถูกวิธี
อ่า ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็อันที่3จะเป็นฐานเกี่ยวกับเรื่องของการดามเฝือกเบื้องต้นนะครับในกลุ่มที่เป็นพวกกระดูกหักข้อเคลื่อนต่างๆนะครับ
อืม ครับก็พูดถึงแล้วทั้ง3อย่างที่คุณหมอได้บอกไปน่าจะเป็นอุบัติเหตุที่เราพบเห็น
ใช่ครับ
กันอยู่บ่อยๆนะครับ
ครับ
เอาล่ะเดี๋ยวเราก็ต้องไปติดตามกันนะครับซึ่งการจัดอบรมแบบนี้ การที่มีทีมแพทย์จากทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมคอยมาฝึกฝนคอยมาอบรมคอยมาสอนมาแนะนำเจ้าหน้าที่อาสาอยู่บ่อยๆนะครับจึงทำให้ที่นี่ได้รับรางวัลด้วย
ครับ ใช่ครับ
ไม่ธรรมดาครับผมนี่และมี
<chuckles> ก็
นี่ไง
ใช่ครับ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ ครับก็พวกนี้จะเป็นรางวัลที่เราได้มาตลอดนะครับ
ครับ
ในกระบวนการต่างๆที่เราไปประกวดมันก็ค่อนข้างเยอะครับหลายอย่าง
ครับผม
<chuckles> จำได้ไม่หมดเหมือนกันแต่ว่าเราได้มาเรื่อยๆก็ทั้งหมดนี้เกิดจากความร่วมมือร่วมใจ
ครับ อืม
ของทั้งหมดนะครับก็ตั้งแต่ทีมฉุกเฉินนะครับจากความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายต่างๆในชุมชนนะครับเราพยายามที่จะพัฒนาองค์ความรู้แล้วก็
ครับ ครับ
เพื่อจะช่วยเหลือผู้บาดเจ็บต่างๆให้ปลอดภัยมากขึ้น
ครับ
นะครับ หลักสูตรเราก็จะมีจำนวนชั่วโมงขึ้นกับระดับว่าเป็นระดับของอปพลเป็นชาวบ้านเป็นือสมหรือว่าเป็นระดับเจ้าหน้าที่ก็จะมีระยะเวลาในการอบรมแตกต่างกันไป
ครับ อ ม ครับ ครับ
แล้วแต่หลักสูตรที่เราใช้ให้ครับผม
อืมภูมิใจไหมครับคุณหมอกับรางวัลต่างๆที่ได้รับตรงนี้
ก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจครับแล้วก็ต้องบอกว่า
ครับ
ทั้งหมดนี้ก็คือเพื่อพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่เราดูแลทั้งหมด
ครับผมและเกิดจากความร่วมมือของหลายๆหน่วยงาน
ครับ
นะครับรางวัลเหล่านี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่รางวัลนะครับรางวัลได้มาอาจจะต้องมีในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนวัตกรรม
ใช่ครับ เป็นนวัตกรรม
น่าสนใจ
คือ เบื้องต้นเนื่องจากว่าเรามีงบประมาณไม่เยอะครับ
ครับ
แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยถ้านำเข้าราคาแพงมาก
อืม
นะครับเดี๋ยวผมจะให้อยากให้ดูอันหนึ่งก่อน
ครับ มาถึงแล้วอย่างแรกที่คุณหมอจะแนะนำครับ
อันนี้เนี่ยใช่ครับ อันนี้มันเป็นตัวเครื่องดามเวลาเราเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแต่ว่าขนาดเล็กเพราะว่าเราใช้กับเด็กครับ
มันย่อขนาดมา
ใช่ครับ
ครับ
คือตัวนี้เนี่ยเรา ผลิตเองเนื่องจากหนึ่งคือเราไม่สามารถหาซื้อได้
ครับ
ในขนาดแบบนี้แล้วก็ราคาที่เราซื้อเนี่ยจะค่อนข้างสูง
อืม
อุบัติเหตุส่วนใหญ่เนี่ยในต่างจังหวัดเนี่ยเด็กเล็กๆอาจจะซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าคนขับเองแล้วเกิดอุบัติเหตุกลุ่มพวกนี้เราจะไม่มีตัวช่วยครับเราก็เลยจะต้องทำเองตรงนี้เราทำแล้วเราก็ลดต้นทุนของโรงพยาบาลได้ด้วย
อืม อ๋อ ครับ ครับ นี่ก็คือ
เราไปดูตัวป้ายตัวนี้ครับ
สัญญาณ
ใช่สัญญาณตัวนี้ครับก็อย่างที่บอกครับ
ครับ มีอุบัติเหตุข้างหน้าแสดงว่าคุณจะต้องชะลอรถแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ครับก็อย่างที่เราทราบว่าจริงๆบุคลากรที่ไปปฏิบัติงานฉุกเฉินพวกนี้
ครับ
จำนวนมาก บาดเจ็บจากการไปช่วยอาจจะโดนรถชนระหว่างที่ช่วยอะไรต่างๆนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ในเขตเราที่อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยถนนส่วนใหญ่มักจะมืด
อืม
นะครับเวลาเกิดเหตุตามถนนมืดๆตอนกลางคืนเนี่ยป้ายพวกนี้จะช่วยเราได้เยอะมาก
ครับ
นะครับเรา ทำตรงนี้ขึ้นเพราะว่าหลายครั้งบางทีเราจะมารอตำรวจหรือรออะไรให้เข้าไปถึงพร้อมกันเนี่ยไม่ได้
ครับ ครับผม
ฉะนั้นใครไปถึงก่อนก็จะกางตรงนี้อันนี้จะเป็นลักษณะถอดประกอบได้นะครับมันสามารถถอดเป็นชิ้นเล็กๆได้หมดเลยแล้วเอาไปประกอบในที่เกิดเหตุทั้งหมด
ครับผม ครับ โอ้โหดีเพราะฉะนั้น
ใช่
ง่ายต่อการพกพา
ครับ
นะครับง่ายต่อการที่เราจะนำไปตั้งไว้ที่ใดก็ได้
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูเขากำลังจะสาธิต
ครับผม ใช่เพราะว่าอบรมเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
ครับเดี๋ยวให้ต้องให้คุณหมอแนะนำเลยดีกว่าว่าแต่ละอย่างมีอะไรบ้างไปครับ
ได้ครับ
ถ้าเกิดว่ากดแล้ว มันขาวช่วงไม่เกิน2 วินาที
อันนี้มาถึงแล้วนะครับช่วงที่กำลัง
ครับ
ฝึกปฏิบัติ
ครับ
นะครับอันนี้พี่ๆเขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
อันนี้เป็นฐานฝึกเกี่ยวกับเรื่องของการใส่เฝือกชั่วคราวครับเป็นเรื่องการดัดดามกระดูกต่างๆนะครับอย่างที่บอกเราจะเน้นเรื่องการดามเพื่อป้องกันการบาดเจ็บเพิ่มเติม
อืม ครับ ครับผมอันนี้คือแขนหัก
ครับ ใช่ครับ
ครับผม
อันนี้กำลังสาธิตอยู่วิธีการดามอย่างเมื่อกี้ที่เราอธิบายในทฤษฎีไปแล้ววันนี้จะทำปฏิบัติให้ดูว่าทำอย่างไร
ครับ ครับผม อ๋อก็ยังมีหลายประเภทเลยนะครับ
นะครับ ใช่ครับ
แต่ละ อย่างก็ต่างกันไม้ที่เอามาใช้แทน
ใช่ ใช่ดามขาดามแขนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ก็คือแทนเฝือก
เป็นการดามแบบชั่วคราวก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาล
ขาดำแขนแค่นี้เราก็สามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้แล้ว
ใช่ครับ ได้อย่างปลอดภัยด้วย
ครับผมแต่เราก็ต้องมาอบรมนะครับต้องมาเรียนรู้หลักก่อนที่จะทำได้อย่างถูกต้องครับ
ครับ ครับ ได้ครับ
อ่ะฐานแรกจบแล้วไปฐาน2เลยเหรอครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูทางนั้นกันต่อ
ครับเป็นอะไรครับเกริ่นได้นิดนึงไหมครับคุณหมอ
ครับ อันนี้ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยละหลังจากที่เราดามกระดูกเสร็จเรียบร้อยเราก็จะต้องพาคนไข้ส่งต่อยังสถานพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะครับการเคลื่อนย้ายอย่างที่อธิบายไปในช่วงภาคบรรยายแล้วว่า
อืม ครับ ครับ ครับ
สำคัญมากเพราะว่าถ้าเราเคลื่อนย้ายผิดวิธีจากคนไข้ที่บาดเจ็บน้อยก็จะบาดเจ็บมากขึ้นอาจจะรุนแรงจนถึงการพิการถาวรหรือว่าเสียชีวิตได้เลย้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นฐานที่สำคัญที่จะต้องเรียนรู้การเคลื่อนย้ายส่วนที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของกระดูกแกนกลางทั้งหมดก็คือพวกกระดูกสันหลังนะครับตั้งแต่คอลงไปจนถึงก้นกบเลย
อืม โอ ครับ ครับ คือ อ๋อ ครับผม
นะครับ
2 3พลิกตัวคนไข้
อันนี้ก็จะสาธิตวิธีการเคลื่อนย้ายคนไข้การพลิกตัวตั้งแต่ประสบเหตุเลย
ครับ อ่า ครับผม
ว่าเราจะทำอย่างไรกับคนไข้บ้าง
สมมุติว่าคนไข้เนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้
ครับ
นะครับอันดับแรกเขาก็ต้อง ยังไงบ้างครับ
อันดับแรกเราต้องทดสอบก่อนว่าคนไข้เนี่ยหมดสติจริงหรือไม่นะครับก็จะมีวิธีการตั้งแต่เรียกชื่อไป
อืม ครับ
นะครับไป
เรียกชื่อถามว่าเขาชื่ออะไรให้เขารู้สึกตัวก่อน
ใช่ เรียกชื่อ ใช่ครับจนกระทั่งถึงการทดสอบเรื่องอาการเจ็บปวดต่างๆว่ามีตรงไหนบ้างนะครับ
ครับ ครับผม
อุปกรณ์หลักๆก็คือส่วนที่สีส้มที่เราเห็นเนี่ยครับ
ครับ
เรียกว่า spinal board ก็คือเป็นแผ่นที่มีลักษณะแข็ง
ครับ ครับ
แล้วก็จะช่วยประคองกระดูกสันหลังทั้งหมด
ครับ
ให้อยู่ในแนวเดียวกันไม่มีการเคลื่อนนะครับแล้วก็จะเป็นตัวที่คอยประกบตรงส่วนต้นคอของคนไข้
ครับผม อืมเพื่อไม่ให้
ไม่ให้มีการบิดไปมาของกระดูกแกนกลางต่างๆโดยเฉพาะกระดูกคอที่เราเป็นกังวลมาก
ครับผมคือหลักๆก็จะมีอุปกรณ์ที่เราเห็นกันแบบนี้
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็จะมีเนี่ยครับที่คาดไว้เหมือนเวลาเราขึ้นเครื่องบิน
ใช่
หรือนั่งอยู่บนรถนะครับที่เราจะต้องเรียกว่าเข็มขัดคาดเอาไว้เพื่อไม่ให้ร่างกายของคนไข้
ครับ ใช่ครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นเวลาตอนที่เขายกเคลื่อนย้ายกัน
เคลื่อนย้าย ครับ
อันนี้ก็เหมือนเข็มขัดนิรภัยนั่นแหละครับแต่ว่าเราจะล็อกในจุดสำคัญที่เป็นส่วนสำคัญในการไม่ให้มีการเคลื่อนของกระดูกต่างๆเวลาเราขยับนะครับ
ครับ อืม ครับ
1 2 3ยกผู้ป่วย1 2 3
คุณหมอครับนี่ก็เป็นขั้นตอนของการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย
ใช่ครับ
สำคัญมากเพราะว่าจากที่เราเห็น ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่อาสากู้ชีพฉุกเฉินเนี่ยจะต้องมีระเบียบวินัยมากคือแบบเหมือนทหารเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือเรื่อง
1 2 3ยก
ใช่ครับระเบียบวินัยเนี่ยสำคัญมากในการช่วยเราไม่สามารถช่วยคนไข้ด้วยตัวคนเดียวได้
ครับ
ฉะนั้นทีมเวิร์กสำคัญที่สุดเราถึงต้องมีระเบียบอย่างมากในการทำ
ครับผมไม่เช่นนั้นมันก็อาจจะเหมือนไปเป็นการทำร้ายผู้ป่วยเพิ่มขึ้น
ต่างๆครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งฐานดีกว่าครับคุณหมอไปครับ
ใช่ครับจะเป็นการช่วยกระปั๊มหัวใจนะครับอันนี้
อ๋ออันนี้สำหรับผู้ป่วยที่หมดสติตรงนี้นะ
ครับ ใช่ครับ
เกิดตรงโชว์ตรงหัวใจขึ้นมานี่แสดงว่า เรากดตำแหน่งวางไม่เหมาะสมอาจจะโดนซี่โครง
ฐานนี้เนี่ยที่เรา
3ตัวนี้จะเป็นตัว
ดูเป็นฐานสุดท้ายของวัน
ส่วนนิ้วชี้กับนิ้ว
เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นการทำปฏิบัติการช่วยฟื้นคืนชีพ
สองนิ้วมือนี่จะเป็นตัว CE
ครับ
ฟังดูดีนะจริงๆก็อย่างที่เรารู้ก็คือการปั๊มหัวใจนั่นแหละครับ
method
เพื่อเราจะได้เอาเลือดไปเลี้ยงอวัยวะที่สำคัญ
เสร็จแล้วเราก็กด แล้วก็บีบ
ครับ
พวกนี้เราจะทำในกลุ่มที่
อันนี้ไม่ต้องบีบเร็วนะคะ
คนไข้หมดสติและหัวใจอาจจะหยุด
ครับ
คนที่ช่วยหายใจก็ช่วยหายใจไปนะคะ
เต้นไปแล้ว นะครับแล้วก็ เราพยายามประคองเขาให้กลับมาทำงานได้
กดวางมือให้ถูก
นะครับ
ตรงนี้นึกว่าจะอยู่ตรงมุมของกระดูกขากรรไกรนะคะเสร็จ
เป็นถือว่ามันเป็นกระบวนการที่สำคัญมากในการ
ครับ
แล้วคนที่จะช่วยฟื้นคืนชีพนะคะ
อยู่ที่ว่าคนไข้จะรอดไม่รอดตรงนี้ก็สำคัญ
อืม
ดูการวางมือนะคะ
มากจริงๆ
ครับผมเพราะฉะนั้นหลักการเนี่ย
หลักการง่ายๆก็คือ
เขาก็จะมีวิธีการ
เร็วและแรงเร็วขนาด
ใช่ครับ
ครับ
ไหนคะ
กดปั๊มหัวใจที่เราเคยเห็นนะครับ
ไม่ต่ำกว่า100 ครั้งต่อนาที
ปั๊มหัวใจแรงไปดีหรือไม่ดีครับคุณหมอ
ความแรง
ก็ไม่ดีครับมันจะต้องอยู่ในความแรงที่พอเหมาะด้วย
ต้องลึก 2นิ้วนะคะไม่ต่ำกว่า
ครับ
ถ้าเราปั๊มหัวใจเบาเกินไป
ตำแหน่งที่เราจะวางคือ
มันก็จะไม่
อืม
ตำแหน่งระหว่าง
สามารถทำให้หัวใจกลับมาบีบเลือดได้
ครับ
อาจจะ
ถ้าปั๊มแรงเกินไป
หัวนมสองข้าง
ก็อาจจะทำให้พวกซี่โครงหรืออวัยวะ
ในผู้ชาย สันมือวางหรือ
เอาล่ะ
ภายในเนี่ยบอบช้ำได้เช่นกันเพราะฉะนั้นกระบวนการนี้จะต้องฝึก
ถ้าให้แน่นอนก็คือ
ครับ
ให้มีความชำนาญในทีมที่จะเข้าช่วยกู้ชีพเนี่ย
วัด จากกระดูก
จะต้องสามารถ
ครับ
ใต้ลิ้นปี่นะคะกระดูก
ทำกระบวนการนี้ได้อย่างชำนาญเลย
ขึ้นมา2นิ้ว
นะครับ
เราต้องวัดขึ้นมาข้างบนนะคะเสร็จแล้วก็วางมือทาบลงตรงนี้
ครับผมเนี่ยแหละวันนี้เราก็ได้รับความรู้นะครับทั้งเป็นในเรื่องของทฤษฎีเอง
ก็คือมากกว่า 100 ครั้งต่อนาทีแสดงว่า ความกดได้
ครับ
นะครับคุณหมออบรมเองด้วย
แล้วก็แรงกด
แล้วก็ในเรื่องของการฝึกปฏิบัติ
เราก็จะได้
ครับ
นะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ
ความลึกที่เหมาะสมนะคะไม่เสียวขึ้นนะคะ
คุณหมอพนัสบดี ลิ่มลิขิตมากๆนะครับ
ไม่มีลักษณะ
ครับผม
โอ้ที่วันนี้
รอยของกระดูกซี่โครง
ครับ
ให้ผมได้รับความรู้หลาย
เดี๋ยวจะให้
ครับ
อย่างเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นช่วงหนึ่งของการอบรมเท่านั้นนะครับ
ยินดีครับ
แล้วก็ได้เห็นวิธีการปฏิบัติ
คนนะคะ
งานต่างๆ
ครับ
เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ลักษณะการ
ครับ
นี่เป็นการฝึกซ้อม
กดเราจะกดอยู่
ของจริงยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปติดตามการ
3-4 ครั้ง แล้วก็ช่วยหายใจ 2 ครั้งเขาเรียกว่า 3 ทีต่อ
ได้
ทำงานจริง
ครับ
ของพี่ๆนะครับ เจ้าหน้าที่อาสากู้ชีพฉุกเฉินกันของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมครับ
คนที่ช่วยหายใจต้อง
ไปดูกันดีกว่าว่าวิธีการทำงานจริง
ครับ
ๆ แล้วทำงานกันอย่างไร แตกต่างจากที่เราเห็นกันแบบนี้หรือเปล่า
ครับ ครับ
นะครับ ขอตัวครับคุณหมอขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับ
ไปครับ
กินอาหารให้ถูกหลักเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สุขภาพดี
ก็ได้ป้าทานก็ได้ ทานผักด้วย จะได้แข็งแรงเนาะ ทานหมูด้วยก็ได้นะ จะได้มีโปรตีน อร่อยครับ
ในแต่ละมื้อทานผัก2ส่วน เนื้อสัตว์หรือปลา1ส่วน ข้าวหรือแป้ง1ส่วน สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่ กระทรวงสาธารณสุข
และในตอนนี้นะครับ ผมก็ได้มาอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็มีการอบรมครับสำหรับเจ้าหน้าที่อาสากู้ชีพฉุกเฉินครับ ต่อไปนี้ครับผมก็จะออกมาติดตามพี่ๆเขาไปปฏิบัติหน้าที่ครับ ไปดูครับว่าพี่ๆเขาจะมีวิธีการจะมีขั้นตอนในการปฏิบัติหน้าที่อย่างไร หลังจากที่อบรมเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พี่ๆเขาพร้อมแล้วไปพูดคุยกับพี่ๆเขาดีกว่าครับ
พี่สมยศผลดี
ครับผม
ดูแลตรงนี้นะครับสำหรับอบต.เมืองเดช
ครับผม ครับผม
เจ้าหน้าที่ที่นี่ที่เราเป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ชีพฉุกเฉินเนี่ยนะครับมีทั้งหมดกี่คนครับ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพของเรานะครับผมก็จะมีอยู่6คนครับผม
6 คนเราจะแบ่งการทำงานอย่างไร
ครับผม แบ่งกันทำงานก็จะเป็น2กะนะครับผม 2 กะมีอยู่3ทีมนะครับผม
2 กะ ครับ 3ทีมกะแรก
กะแรกนี่ก็คือ8โมงเช้าถึง2ทุ่มนะครับผม
ปกติครับ
ครับผม
อีกกะหนึ่ง
กะหนึ่งก็2ทุ่มถึง8โมงเช้านะครับผม
ครับเมื่อมีการแจ้งเหตุเข้ามาขั้นตอนที่เราได้อบรมกันมาคราวนี้เราได้ใช้แล้วนะครับ
ครับ
นั่นหมายความว่าก็จะมีวิทยุแจ้งเข้ามา เมื่อแจ้งเข้ามาเสร็จเราก็ต้องจัดทีมยังไงครับในการออกไปดูแลปฐมพยาบาลผู้ที่เกิดอุบัติเหตุเบื้องต้น
ก็จะทีมละ2คนนะครับผม
ครับที่เราอยู่เวรกันตรงนี้
ครับผม
มีระดับไหนบ้างครับที่เราจะต้องทำการออกไปช่วยเหลือครับ
ทำการช่วยเหลือก็คือนะครับจะเป็นปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ก
ครับ ครับ
็ออกไปได้ครับผม
ดูแลให้ได้
ครับผม
นะครับทุกแบบเลย
ถึงระดับสูงสุดก็คืออุบัติเหตุที่เจ็บคนเจ็บเจ็บมากๆนะครับผม
ครับแล้วมีการทำงานร่วมกับที่ไหนบ้างครับอย่างเช่นโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ด้วยหรือเปล่าครับ
ก็จะออกร่วมด้วยกันทั้งหมดนะครับผมใน
ครับ
EMS นะครับผมถ้าออกร่วมกันก็จะออกร่วมทั้งอบต.พลงามนะครับผมแล้วก็บุญทลิกก็ได้ครับผม
อืม ครับผม ครับ
แล้วก็เป็นศูนย์สั่งการใหญ่ของ EMS อยู่จังหวัดอุบลนะครับผมแล้วก็โรงพยาบาลเดชอุดมครับผม
อืม ครับ ก็คือทำงานร่วมกันในหลายๆส่วนนะครับพี่ทำงานมานานแล้วตรงนี้
ครับ ครับผม
ทำมาแล้วอยากรู้เลยพี่ว่าเมื่อเวลาพี่สมยศได้ออกไปช่วยเหลือ คนที่เจ็บเนี่ยคนที่เกิดอุบัติเหตุพี่เอาความรู้สึกพี่ดีกว่าพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับผม อันนี้มันก็ต้องทำด้วยใจนะครับผม
อืม
ถ้าหวังแต่เงินอย่างเดียวนี่ก็คงไม่ได้นะครับผมงานตรงนี้ก็คือว่าช่วยด้วยใจนะครับผม
ครับ
ก็คือทำยังไงหน้าที่ตรงนั้นจะทำให้คนไข้ ไปถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะครับผมแล้วก็
ครับ
ช่วยเหลือในตรงนั้นให้ดีที่สุดนะครับผม
ดีใจเนาะ
ครับผม
ภูมิใจด้วย
ครับผม
อันนี้ ของเราป่ะครับ
ของผมครับผม
ครับผมเมื่อกี้มี
บ2บ8
มีเหตุครับ
ครับ เตรียมตัวครับผมเตรียมตัวครับมีเคสครับผมหน้าไอ้ที่ตชดครับผม
อันนี้เราต้องไปเลยป่ะครับ
มีอุบัติเหตุบ40ครับผม
ครับผม
มีผู้บาดเจ็บครับผม
ครับผม
กี่คนครับ
แต่ไม่ทราบจำนวนครับผม
งั้นผมขอตามไปด้วยนะครับ ครับพี่สมยศขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับผม
และขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่อาสากู้ชีพฉุกเฉินจากทางอบต.เมืองเดชนะครับได้เดินทางออกไปปฏิบัติหน้าที่แล้วนะครับมีผู้ประสบอุบัติเหตุครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะตามไปดูว่ามีวิธีการขั้นตอนทำงานกันอย่างไรครับไปครับ ครับหลังจากนั้นเราจะมีวิธีขั้นตอนอย่างไรในการดำเนินการตรงนี้ต่อครับ
คนไข้หมดสติต้อง แจ้งโรงพยาบาลออกร่วมก่อนครับ
ครับผม ตอนนี้มีทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมนะครับเข้ามาช่วยเหลือแบบนี้ซึ่งอยากจะบอกกับทุกๆคนว่าเมื่อเรามาพบเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วถ้าเราไม่มีความรู้จริงๆหรือไม่ได้รับการอบรมมาโทรศัพท์แจ้งนะครับ1669ครับเดี๋ยวเราดูการช่วยเหลือหรือว่าวิธีขั้นตอนในการทำ ผู้ป่วยรายนี้นะครับที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหมดสติด้วยเอาล่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการทำงานร่วมกันดีกว่ากับทางอบต.เมืองเดชและโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมครับ เราได้เห็นการส่งต่อผู้ป่วยนะครับอย่างรวดเร็วแล้วก็มีระบบนะครับเห็นการประสานงานที่มีประสิทธิภาพมากๆนะครับเห็นความตั้งใจเห็นความทุ่มเทของเจ้าหน้าที่อาสากู้ชีพฉุกเฉินจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมนะครับในวันนี้ครับเราเห็นความมีน้ำใจครับระหว่างเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองนะครับฝากไว้ด้วยครับคุณผู้ชมหากเราเห็นอุบัติเหตุต่างๆนะครับหากเราไม่มีความรู้ในเรื่องของการปฐมพยาบาลที่ดีพอนะครับถ้าเข้าไปช่วยอาจจะเกิดอุบัติเหตุที่มันซ้ำได้ครับเพราะฉะนั้นรีบโทรครับ1669ทั่วประเทศไทยเลยนะครับและวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคนครับทั้งเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมแล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานอื่นๆนะครับวันนี้ครับเรื่องราวดีๆที่ได้นำเสนอไปครับจากรายการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกับชุมชนครับหมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อนครับครั้งหน้าผมยังอยู่ที่นี่ครับที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมครับกับกิจกรรมที่ชมแล้วรับรองว่าคุณจะต้องเบิกบานใจอย่างแน่นอนครับวันนี้ผมอิทธิพิชาญเจสุวรรณลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้สวัสดีครับ
ทุกทน